สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้แม็กมีรถยนต์นะครับเอามาโชว์กันที่บูธนะครับบางใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ว่าหน้าวัดไผ่เหลืองนะครับอ่าซอยกันตนานั่นเองนะครับเดี๋ยวแม็กจะพามาชมนะครับบรรยากาศในงานว่าเราเอารถอะไรมาโชว์ให้ลูกค้าได้รับชมกันบ้างนะครับมาดูคันแรกเลย Everest Trend นะครับราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับเราเอาไปจัดโปรครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากได้รุ่นนี้นะครับสามารถทักเข้ามานะครับหรือ ใหญ่นะครับมาดูรถตัวจริงได้มาดูได้มาลองจับมาลอง test ได้นะครับ ดี บี แอล Wildtrak หก เอ ที นะครับราคาเต็ม หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พัน บาทตอนนี้จัดโปรครับเหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าออปชั่นครบนะครับราวหลังคามี sport bar มีให้นะครับมาชมได้นะครับที่บางใหญ่เลยนะครับ พูดถึงไม่ได้ครับตัวนี้รุ่นขายดีของเราเลย ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส หก เอ ที ราคาเต็ม เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน ฟอร์ดจัดครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครอยากได้สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้นราคาพิเศษแบบนี้นะมีสีให้เลือกเยอะด้วยนะครับมาเจอกันได้มาอีก โบนะครับราคาเต็ม หนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน บาทตอนนี้จัดให้ครับเหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้ครับสีส้ม แบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ นะครับลูกค้าท่านใดนะครับเรียนเชิญนะใครอยู่ในละแวกบางใหญ่นะครับก็สามารถเข้ามา test นะครับเข้าตัวจริงได้นะครับอย่างวันนี้ แบ็กฝากด้วยนะครับกับบูธนะครับบางใหญ่เดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ